กับสวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของนาว่านค่ะนาว่านเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นไก่ตายค่ะ เพิ่นเห็นตูดไก่เพิ่นคิดว่าเจ้าที่ผีตุ๊กตาเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของนาว่าน เพิ่นสิให้แนวทางแนวใดค่ะกะฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของนาว่านค่ะ
สวัสดีครับพ่อวานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อว่าน
สวัสดีค่ะนาบ้านค่ะ
คนเฮาซุมื้อนี่เนาะอยู่บ่ไกลกันนี่ก็มาเห็นกันเนาะมันเป็นสายแน่ในเกียนบ่เหรอขนาดพ่อวานนี่เพิ่นเป็นคนคนจังไดจังหวัดใดก็พ่อ
ค่ะ
ฮะ
คนพ่อวานนี่เป็นจังหวัดอะไรนะ
อยู่จังหวัดตาก
จังหวัดตาก
ตาก
อยู่ใกล้ๆกับพม่าอย่างนี้ใช่ไหม
เออ เออใกล้ๆอยู่แต่ว่ามันไกลจากนี่ก็พูดละไอ้
อ๋อ อ
อะไรอะซอืกไอ้
ม อ๋อเนาะ
เขา เขาอุเตลพูดละใกล้ๆไกลๆกันนะว่า
อ๋อ อ่ะบ่ว่ากันครับผม
อ่า
อยู่ถึงจะอยู่ตากอยู่ไสก็สร้างกับคนไทยคือกัน ฝันจังไดก็พอความฝัน
ทีแรกฝันว่าไปอยู่ อยู่บ้านเอื้อหรืออยู่บ้านใครไม่รู้พออยู่แล้วไม่รู้จะเฮ็ดอิหยังดอก พออยู่ได้พักหนึ่งบ้านนี้ก็ย่าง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 ตามทางเลยนะทางแบบนี้เลยนี่ทางลูกหลังนะ
ครับ ครับ
ทางไปก็ได้ไปเห็นเนี่ยไปเห็นเป็นคลองเขาขุดคลองไว้นี่ฮะทีแรกก็ว่าไผเราเอาไก่มาฝังไว้นี่นะไก่ไก่ไก่พันธุ์น่ะ
ข้อง ข้องเขาเจ้าขุดนั่น
อ่า
คือคือจังเขาเจ้าสิ
ขุดทิ่มไว้แล้ว ขุดไว้โอ้นเติบแล้ว
อ๋อ
มานี้เขาก็เอาเจ้าไผ่แล้วเอาไก่ไปฝังไว้หัน
อื
ค่ะ
เห็นแต่ขน
ม ครับ
เห็นแต่ขนบ้านนี้ก็เห็นบ้านนี้ <laughs> เห็นตูดมันเห็นก้นมันนะ
โผล่ขึ้นมา
เออ เห็นแต่ก้นมันบ้านนี้มันย่างย่างบากันว่า มันกระดกไอ้ก้นไผ่ละเอาตายายมาที่มือนี่ผมก็ว่าอย่างนั้นนะ
เอาเป็นหยังพ่อคือว่าเป็นตายาย
ผมคิดเอง ผมไปเห็นไก่ไก่พันธุ์นั่น
อืม
ไก่บ่มีหาง เห็นแต่ก้นมันซื่อๆ
อืม ครับ
เออ มันก็ย่างไปบ้านนี้ไปแนม เอ้าไผละเอาตายายมาทิมไว้
คิดว่าเป็นคน
นึกว่าเป็นตายายเป็นไอ้พวกสารอหย่างไงนะ
บ่
ศาลตายาย
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ทีแรกก็มาแมน มันเป็นไก่ไก่พันธุ์
ค่ะ
บ้านเนี้ย
อ๋อเป็น เป็นตุ๊กตาที่เขาตั้งน้ำสารจังซั่นบ่พ่อ พ่อคิดว่าเป็นจังซั่นแม่นบ่เป็นตุ๊กตาตายายนั่น
แมนอยู่ครับ ทีแรก อ่าทีแรก
อ๋อ
ทีแรกก็ เออมันขยับ มันขยับตัววันนี้มันก็ย่างไปเพราะผมยืนอยู่
อืม
ยืนอยู่สิแม่มันก็แงะเบื้องผมนะตามันวงแดงทั้งสองข้างเลย
โอ้
วงเป็นกลมเลยนะ
ออกสีแดงเลย
เออ ตาใกล้นั่น
อ
ตัวหืนึ่งวันนี้ก็จ้องไป
ม
มันก็ไปหากินหมูมันมาอีกหมูมันมาอีกประมาณสามสี่ห้าตัวน่ะ
อืม
มาหาเขี่ยหากิเขี่ยกินหนอนหมูมันน่ะ
อืม
ผมก็นั่งเบิ่งโดนเติบอยู่ ว่า
อืม
เอ้าอู้ไก่นี่ไผเอาไก่มาฝังไว้นี่น้อ
อืม
เห็นทีแรกเห็นตัวหนึ่ง
ค่ะ
บ้านนี้ก็มาเห็นอีกสามสี่ตัวห้าตัวก็รวมตั้งไอ้ที่ว่าเห็นทีแรกอะนะ
ค่ะ
เออ ก็ซองไปหึมันไปหากินหนอน หนอนที่ว่าหมูที่เขาเอามาฝังไว้หมูมันก็ตายแล้วอะนะ
อืม
เอามาฝังไว้แล้วนี่ก็ มันก็มาหาเขี่ยกินหนอนโอ้ยไก่นี่ไอ้ตัวหนึ่งตายไอ้ตัวหนึ่งยังมาตายมันว่าล่ะมันก็หากินตามภาษามันเนาะ
อืม
ค่ะ
มันบ่มีอาหารกินนะผมนึกในใจอย่างสั้นนะ
อื ม
ค่ะ
ค่ะ
นะวันนี้ผมก็นั่งเบิ่งโดนเติบอยู่
ครับ
นั่งเบิ่งไอ้ตรงไอ้ที่ว่าไก่ตายนะ
อืม
นั่งเบิ่งบานนี้สักพักหนึ่งผมก็เดินไปอีกต่อไปอีกจักก็เดินไป เอาได้บ่ฮอดไผเลยบัดนี้บ่เห็นไผเลย
แล้วไก่ไก่ตาแดงๆคล้ายๆไก่ผีนั่นเพิ่นได้บอกเลขพ่ออยู่บ่
บ่
บ่ได้บอก
เพิ่นเพิ่นแนมเบิ่งผมซื่อๆ
อืมแล้วตัวเลขสิได้มาแต่ไสพ่อ
ปกติว่าเก้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าก็จะเอาทั้งไก่ทั้งไก่ตาย ทั้งตัวพ่อนี่แล้วไปเบิ่งน่ะ พ่อก็เอาเก้าของพ่อนี่แล้วใส่
ของพ่อในน้ำเก้า
อ่าแม่น
ไก่ตายก็เป็นศูนย์
แม่นครับ
หาโตวนี่คือไก่มันมีหาโตว
เอ่อไก่มีห้าตัว
อืมตอนที่แรกนี่พ่อไปเห็นข้องนี่คล้ายๆเขาขุด ถม
ยาวเติบอยู่
ซากไก่แม่นบอกครับผม
เออ
บัดนี้พัดคล้ายๆว่าเขาถมแล้วแม่นบ่ซากไก่บัดนี้แต่ว่าพ่อไปแนมเห็นก้นมัน
ถมแล้ว เห็นก้นมัน
อ๋อที่เขาเอาไปถมนั่น
ก็เห็นโขนมัน
อื
เห็นทั้ง
ม
เห็นทีแรกเห็นซากมันนะซากที่มันตายแล้วนั่น
อืม ครับ
บ้านนี้ก็มาเห็น ตัวหนึ่งเห็นไอ้ไก่ตัวหนึ่งนะ
อื ม ตัวหนึงนั่นบ่ตาย
บอเออบอตายบ้านนี้ผมก็นึกว่าเป็นไอ้ไผละเอาตุ๊กตามาทิ่มไว้นี่นะ
อืม อ๋อนี่จะตุ๊กตาตายายอยู่น้ำสาร
แมน
อ๋อ
ว่าไผละเอามาทิ่มไว้นี่ ว่าไปมามันเคลื่อนขยับได้วะ
บ่ได้แท้เป็นไก่
มันเป็นไก่ไก่มันมีหาง
แต่ แต่ว่าแปลกมันตาแดงเนาะพ่อเนาะ
เออ มันแงะเบื้องผมมันตาแดงสองข้างเลยไหม
ค่ะ
เป็นตาย้านบ่
อื ม
บ่ไก่ตัวใหญ่ประมาณสักกำปั้นนี่ละ
อ๋อ มันตัวน้อยก็เลยบ่เป็นตาย้านแต่มันตัวใหญ่ก็สิย้านอยู่
ลูกลูกมัน ลูกไก่พันธุ์นะ
อ๋อ
ที่ว่าผม
อ๋อ คุณพ่อตีให้น้ำของพ่อก็คือเก้าพ่ออายุ
เอ่อเก้าศูนย์ห้า
อ๋อ เป็นคนแก่อะเก้าบัดนี้ไก่ตายก็คือศูนย์
เออ ศูนย์
ก็ห้า
เอ่อห้าไอ้ไก่มันยังไม่ทันตายก็มีนะไก่ยังไม่ตายก็มี
อืม อืมไก่กับเก่าคือเก่าเนาะ
ค่ะ
เออ
นอกจากพ่อเนาะแม่บนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออก็แล้วแต่ช่วยกันคิด
อืม ก็ตีให้เป็นเก้าศูนย์ห้าเนาะ
เออ
สองตัวบ่มีบ่พ่อ
มีเอาอายุผมก็เอา
อายุเท่าไหร่พ่อ
หกสิบ
หกสิบ
เนี่ยศูนย์ศูนย์หกหก
อ่าเอา ว่ามันก็อยู่ในนี่นี่คือเก่าเด้นี่
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
เออ
อายุไว้เนาะคุณพ่อเนาะ
หกศูนย์ก็อยู่ในหันได้พอมาว่าเก้าศูนย์ห้า
เออ
ซับหัวเป็นหกศูนย์ห้า
เออ
ก็เป็นหกศูนย์คือเก่าตัดเหรียญในหันนั่นโอ้ย
แล้วผมก็คิดอยู่นั่นนะเดี๋ยวนี้
อื ม
อืม
ครับอ๋อเข้าใจเนาะครับผม FC เนาะ
ครับ
พอเที่ยงที่แรกพอเที่ยงก็บ่เข้าใจว่าคุณพ่อว่านว่าไปเห็นเขาเจ้าข้องไก่
อ่า
เขาจังที่ถมไก่บัดนี้เห็นก้นขึ้นมา เห็นตากับยายว่าตากับยายพอเที่ยงก็เลยงง
อ่างง
พอว่านตามจริงพอว่านไปยางเห็นเขาขุดคล้ายๆว่าเขาจะถมซากไก่นะครับท่านผู้ชม
อ่าบอกตรง
แต่ว่ากระถมอีหลีนั่นล่ะ
ๆอ่า
แต่ว่ามีตัวหนึ่งก้นโผล่ขึ้นมาครับผมพอว่านคิดว่าเออเป็นตุ๊กตาตายายบ่ผู้ใดเอามาทิ่มไว้นี่
อ่า
แต่ว่าสักพักหนึ่งผัดขนน่ะโอ้ก้นน่ะปะตีงขึ้นมาบ่นี่ เป็นไก่ลูกขึ้นมา แต่ว่าไก่นี่ไก่ตาแดงเนาะพอว่านได้ตีให้เป็น 905 อายุพอว่าน 60 ปี เอาพ่ออายกให้ FC เป็นเบิ่งนะครับผม นี่เด้อครับผมเพื่อท่านใดชื่นชอบตัวเลขของพ่อว่านเนาะครับผมเนาะเป็นฝันเกี่ยวกับไก่ตาแดงที่ซี่ด้วยครับ
มาสรุปตัวเลขของพ่อว่านเนาะค่ะ ตัวเลขของพ่อว่านค่ะเก้าศูนย์หาค่ะเก้าศูนย์หาพ่อว่านเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันเห็นไก่ตายเนาะค่ะ ฝันเห็นไก่ตาย เพิ่นตีไก่เป็นเก่าตายเป็นศูนย์ค่ะ หาก็คือไก่หาโตค่ะ ไก่หาโตมากินหนอนจอไก่เนาะค่ะเก้าศูนย์หาเนาะค่ะ ตัวเลขของพ่อว่านค่ะ อายุของพ่อว่านค่ะหกสิบปี วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ถ้ายังบ่ทันละกดติดตามป่าบนคนอีสาน ขอฝากซ่อง ป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำด้วยด้วยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของพอวานเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ